ดอกแรกมา cancel 1 cancel 2 cancel 3 reset 1ที เอาเคสก่อน 1 2 3 ไป ไฟดับมา
คุกกี้แลนด์ช็อปรับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่คุกกี้แลนด์ช็อปให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1 สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้พาทุกคนมาเปิดแพ็ค Epic European Club Attacker ผมมีอยู่ 300 ทองฟรี คุณคิดว่าผมจะเปิดได้ไหม คลิปนี้เสียงเพี้ยนไปหน่อย ยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีไม่สบายนะ ไปดูกันครับว่ามีตัวไหนมาบ้าง ด็อกบาครับ ดีเจด็อกบามาใน playstyle goal poacher นะ เล่นหน้าเป้า CF กับหน้าต่ำพอได้อยู่นะ SS เวล1ครับ ลูกมงมาก่อนเลยครับ น่าจะขึ้นไปถึงแตะ 99 100 แล้วครับ ลูกมงนะ แล้วไปดูที่ boost เนาะผมไปดูผมอยากดู boost ว่าเขาจะ boost ตรงไหนบ้าง เวล1เราดูยังไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ บวก2คือ finishing บวก2 heading บวก2 jumping บวก2แล้วก็ความแข็งแกร่งบวก2ครับ ว้าว สวยครับด็อกบาร์สวยมาก เดี๋ยวดู skill ก่อน skill Scissor Feint Heading Rising Shot Long Range Shooting ยิงไกลได้ ยิงจังหวะเดียวจ่ายบอลจังหวะเดียวครับ one two ได้นะ Gamesmanship เจ้าเวหา กัปตันแล้วก็ Fighting Spirit เอ๊ skill ยิงมีน้อยไปหน่อยเนาะ skill ยิงมีน้อยไปหน่อยครับ เพิ่ม skill ยิงเข้ามานะ Long Range Curler อะไรประมาณนี้ครับ Long Range Curler Dribbling Shot Rising Shot ใส่เข้ามาให้หมดครับ skill ยิง skill เจ้ามีหามีแล้ว Fighting Spirit มีแล้ว Gamesmanship มีแล้วนะ ไปดู epic ร่างแรกของฟองลิเบอรี่ครับ บาเยิร์นมิวนิกครับ ปี 2012-2013 นะ playstyle prolific winger ครับ เล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ นี่ถ้ามีล็อบเบนมาอยู่ปีกขวาก็ถือว่า perfect เลยครับ คู่ของเขา ผมคิดว่าอนาคตน่าจะมานะ อนาคตน่าจะมาครับ โอ้ลิเบอรี่เล่นได้ ปีกบนปีกล่าง ฝั่งซ้ายนี่เล่นได้หมดเลยครับ LWF LMF แล้วก็หน้าเป้าไม่ใช่หน้าเป้า SS นะหน้าต่ำแล้วก็ AMF เล่นได้ครับค่าพลังไม่ตกนะแล้วก็ปีกขวาครับ RWF เล่นได้นะค่าพลังไม่ตกครับ Playing Style เป็น Prolific Winger ตัวริมเส้น ไปดูที่ boost หน่อย Booster บวก2ที่ Dribbling ครับเลี้ยงบอลครองบอล speed แล้วก็ balance ครับ สวยสวยสวย ปัญหาคือผมมี300ทองอ่ะคุณคิดว่าผมจะเปิดได้ไหม <laughs> อีกตัวหนึ่งครับเป็นร่างที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วไม่ใช่ร่างที่คุ้นเคยสิตัวนี้เป็นนักเตะที่เราคุ้นเคยกันดีมาตั้งแต่ภาคไอคอนเนาะ ก็ เดนิสเบิร์กแฮมครับ ของอาร์เซนอลในปี 9798 ครับ การ์ดใบนี้อายุ 29 ปีสูง 183 นะถนัดเท้าขวาครับ playstyle เป็น hole player ทุกคน hole player เติมเกมดีมากครับตัวนี้ ใครเปิดได้นี่ อย่าดูถูกนะตัวนี้ น้องๆโยฮันคลัฟครับตัวนี้ คมนะ CF เล่นได้นะ SS เล่นได้ครับแล้วก็ AMF ก็แรงเล่นได้นะ Hole Player แสดงผลเฉพาะ SS กับ AMF นะ แล้วก็ ปีกล่างซ้ายขวาครับ ไปดูที่ boost ก่อน booster บวก2ที่ ball control ครับการเลี้ยงบอลครับ dribbling tight possession การครองบอลครับ แล้วก็ low pass การจ่ายบอลสั้น booster ไม่เท่าไหร่เนาะ ไปเน้นที่การครองบอลนะครับ แต่ไม่เป็นไร ไปดู skill skill การครองบอลซัมโบโล sole control long range curler skill ปั่นโค้ง chip shot control ยิงลูก chip long range shooting ยิงไกลครับ ยิงลูกท่ายากยิงจังหวะเดียว ยิงจังหวะเดียวจ่ายบอลจังหวะเดียวจ่ายบอลทะลุช่องแล้วก็ outside curler ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็คงจะเป็น double touch Marseille turn อะไรพวกนี้แหละครับเป็น skill การเลี้ยงบอลนะ นอกนั้น แล้วก็ เปิด skill ยิงเพิ่มขึ้นมาอีกสัก 2-3 skill เนาะ เดี๋ยวไปดู skill ของฟองลิเบอรี่ก่อนฟองลิเบอรี่เมื่อกี้ไม่ได้ไปดู skill นะ มี double touch นะมี Marseille turn ครับโอ้ฟิปแฟบ มีทั้ง double touch และ Marseille turn เนาะ cut behind turn ครับ Scott move โอ้ skill เลี้ยงบอลมาเต็มครับ chip shot control ยิงลูกชิป ยิงลูกท่ายาก จ่ายบอลทะลุช่อง skill ปั่นก้อยแล้วก็กัปตันซี่ แนะนำให้ใส่ Fighting Spirit แล้วก็ skill ยิงอีกสัก 2-3 skill เนาะ skill long range curler นะปั่นโค้งยิงไกลอะไรพวกนี้ครับ dribbling shot โอเค ไปดูครับว่าผมจะเปิดได้ไหม เดี๋ยวไปรับทองฟรีก่อน login โบนัสครับ โอเค ตอนนี้มีอยู่300ทองนะ อ้อลืมบอกไป ด็อกบาร์ตันอยู่ที่102ครับ ฟองลิเบอรี่ตันอยู่ที่102ครับ แล้วก็ เดนิสเบอร์แคมตันอยู่ที่101นะ โอเค ที่เหลือเป็นการ์ดไฮไลท์ครับ300ทอง ตัวไหนก็ได้ ถ้าเป็น epic จะดีมาก <laughs> คุณคิดว่าผมจะเปิดได้ไหม300ทองครับ ไปลุ้นกัน ดอกแรกมา cancel 1 cancel 2 cancel 3 reset 1ที เอาเคสก่อน 1 2 3 ไป ไฟดับมา โอ้โห หนึ่งดอกครับ ดอกแรกไปแล้ว โอ้5ดาว5ดาว5ดาว โอ้โห เดี๋ยวพอ ผ่านไหม โอเคเดี๋ยวพอครับ5ดาวเดือปอ เก็บไว้ก่อน ไปดอกที่2ครับ ดอกที่2นี้ขอถือเคล็ดหน่อยขอถือเคล็ดหน่อย ขอถือเคล็ดนิดนึงนิดนึง คนมันเคย1 2แล้วก็ สาธุ99 1มา เอา2แล้วนะ ริบบี้3ครั้งครับ2ตัวบนนี้ใครก็ได้ ไปฮะ ออกมาแล้วเปิดเลย ไปครับ ไฟ ดับ โอ้โห เฮ้ย ทองฟรีอะเนาะ3ครั้ง ดอกสุดท้ายมา ดอกสุดท้ายแล้วเอาไงดี นี่สลับกันหน่อยสลับกันหน่อย เอาไปคละข้างล่างบ้าง อ่ะ ข้างล่างบ้าง ถือเคล็ดหน่อยถือเคล็ดหน่อย มา หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปครับ ไฟดับ โอ้โห เฮ้ย ยอม ยังไงพี่โคก็ต้องเอาอะเนาะ ปล่อยมาง่ายๆคงยากอะครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะขอบคุณที่ติดตามครับ FORFUN Channel ผมทำไม่ได้ครับคุณอาจจะทำได้ก็ได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย